Arsenal weekly รวมข่าวไอ้ปืนใหญ่ อาร์เซนอลเริ่มขยับตัวในตลาดซื้อขาย หลังรู้แล้วว่าอะไรคือปัญหาที่ทีมกำลังเผชิญ ฟุตบอลลอนดอนรายงานล่าสุดว่า ตอนนี้อาร์เซนอลกำลังพิจารณาปล่อยตัว กาเบรียล เคซุส ซินเชนโก และเคียแรน เทียนี่ออกจากทีมในเดือนมกราคม หลังจากเล็งเห็นโอกาสในการคว้าตัววิกตอร์โยเคเรส ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานล่าสุดยืนยันว่า เอเย่นต์ส่วนตัวของดูซานวาราโฮวิชกองหน้าเซอร์เบียวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังมองหาทางเลือกอื่นๆให้กับผู้เล่น หลังจากสัญญากับยูเว่กำลังเหลือเพียงแค่หนึ่งปี และตอนนี้อาร์เซนอลกำลังติดตามสถานการณ์นี้อยู่ รายงานจากฟุตบอลลอนดอน อาร์เซนอลอาจเปลี่ยนแผนในการคว้าตัวนิโก้วิลเลียม ปีกซ้ายสเปนวัย ยี่สิบสอง ปี เข้ามาร่วมทีมภายในเดือนมกราคม เนื่องจากว่ามีโอกาสที่ดี หลังจากบาร์เซโลนาคู่แข่งสำคัญดูลดความสนใจลง และกำลังเปลี่ยนเป้าหมายไปที่คาวารัสเคเรีย ปีกตัวเก่งจากนาโปลีมากกว่า สื่อสปอร์ตในสเปนรายงานล่าสุดว่าอาร์เซนอลได้ติดต่อเบื้องต้นกับเอเย่นต์ส่วนตัวของอาดากือแล กองกลางตัวรุกตุรกีวัย สิบเก้า ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขามีความสนใจในตัวผู้เล่น หลังจากไม่ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ที่เรอัลมาดริด ส่วนอีกกระแสข่าวจากสเปน รายงานว่าอาร์เซนอลอาจไม่ยื่นสัญญายืมตัวกูแล แต่จะยื่นซื้อบราฮิมดีอาร์ตผู้เล่นอเนกประสงค์บวกมีโควต้า homegrown ติดตัวจากเรอัลมาดริดแทน อาร์เซนอลมองว่าดีอาร์ตสามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายขวากลางรุกและเบอร์แปด ปิดท้ายด้วยความพร้อมก่อนเกมกับฟอเรสต์ สัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะอีกครั้ง โดยอาร์เซนอลจะเล่นเกมที่ สิบสอง ของฤดูกาลในบ้าน โดยทัพปืนใหญ่อาจต้องรอเช็คฟิตนักเตะถึง ห้า คน ได้แก่ ดีแคนไลท์ บูคาโยซากา ริคาโด คาราฟิโอรี ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ และเลอันโด ทอซา ส่วนเบนไวท์เพิ่งผ่าตัดเข่าต้องพักยาว สองถึงสาม เดือน และคีแรนเทียนี่ที่บาดเจ็บตั้งแต่ยูโรกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว ซึ่งอาจมีชื่อในเกมวันเสาร์นี้ ทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลในสัปดาห์ที่ผ่านมา หากตกหล่นอะไรไปหรืออัปเดตไม่ครบถ้วน ก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ และในวัน matchday แฟนๆปืนสามารถเข้ามาพูดคุยกันในไลฟ์สดก่อนและหลังเกมในช่องทาง TikTok แบมเดลอาร์เซนอลได้เลยครับ ถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามเชียร์ไอ้ปืนใหญ่ของพวกเราไปด้วยกันครับ Brother Gunner ครอบครัวไอ้ปืนใหญ่